วัดกู้ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วัดกู้ ตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่ม ห่างจากอำเภอปากเกร็ดไปทางด้านทิศเหนือ สาม กิโลเมตร การคมนาคมไปมาสะดวก วัดนี้สร้างในสมัยพระยาเจง ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวมอญ นำพวกมอญอพยพเข้าในแผ่นดินพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งถือว่าเป็นมอญที่เป็นบรรพบุรุษของมอญชาวเกาะเกร็ด วัดนี้จึงถูกสร้างโดยศิลปะแบบมอญ เดิมมีชื่อว่าวัดท่าสอน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เรือพระที่นั่งของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี พระอัครมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราช รัชกาลที่ห้า ได้เกิดอุปัตวเหตุล่มลงบริเวณใกล้วัดท่าสอน ตำบลบางพูด จังหวัดนนทบุรี ในคราวเสด็จประพาสพระราชวังบางปะอิน ทางชลมาก และได้ทำการกู้เรือพระที่นั่ง พร้อมพระศพของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ขึ้นที่วัดท่าสอน และเชิญพระศพมาไว้ที่วัดนี้ก่อน เป็นการชั่วคราว จึงได้ขนานนามวัดใหม่ว่าวัดกู้ และภายในวัดยังมีพระตำหนักที่สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์อีกด้วย วัดกู้นี้ต่อมาได้ขาดการทำนุบำรุง จึงชำรุดทรุดโทรม และไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ภายในวัดมีพระประธานประจำอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบ นิ้ว สูง แปดสิบสี่ นิ้ว และมีปูชนียวัตถุอื่นๆ เช่น